สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปเที่ยวตลาดต้นไม้ที่อ่อนนุชกันนะชื่อว่าร้านปองโยนะครับอยู่ที่โครงการแสนสิริ Backyard นะครับเราจะเข้าไปในซอยอ่อนนุช 1/1 นะครับเรามาวันที่ 25 ธันวาคมนะครับทุกคนแล้วก็ซอยอ่อนนุช 1/1 เนี่ยคือเข้ามาไม่ยากเลยครับอยู่ใกล้ๆกับรถไฟฟ้าอ่อนBTS อ่อนนุชเลยนะครับเข้ามาก็จะเป็นเวิ้งสวยๆแบบนี้เลยนะทุกคน ตรงนี้จะเป็นเวิ้งที่อยู่ในโครงการแสนสิรินะแล้วก็จะมีสวนอะไรเยอะแยะเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเราจะพาไปเที่ยวสวนเนี่ยนะเขามีงานแบบโอ้โหน่ารักมากๆเลยเราเดินตรงไปที่ซุ้มไม้ฟอกอากาศเลยนะครับทุกคน ก็น่าจะมีต้นไม้เยอะในสวยๆอยู่ในซุ้มนี้นะ เนี่ยครับจะเห็นว่าเขาจะจัดแบบต้นไม้ค่อนข้างสวยเราเคยพามาดูหลายครั้งแล้วนะครับต้นไม้ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอันแรกจะเป็นเสน่ห์จันแดงนะครับต้นไม้ยอดฮิตนะครับ350 บาทนะครับทุกคนมีให้เลือกหลายกระถางนะครับใบก็ขนาด2ฝ่ามือเลยนะดูดิ มีประมาณ 3-4 ก้านต่อกระถางเลยนะ ก้านแดงแป๊ดเลยนะทุกคน วันนี้เรามาช่วงประมาณสักบ่ายสามกว่าๆนะแดดก็จะสวยเลย ข้างๆกันก็จะมีกวักใบโพนะครับราคา250 บาทด้วยนะ ดูดิผมว่าใบใหญ่เหมือนกันนะแล้วกอดูดิผมว่ากอแน่นเหมือนกันนะครับดูดิ250 บาทถือว่าราคาไม่แพงเลยนะครับทุกคน เนาะ ใบเขียวสดเลยมีมอนสเตอร่าหลากหลายขนาดเลยนะครับอันนี้จะเป็นขนาดกลางนะทุกคนราคา780 บาทดูใบนะเป็นมอนสเตอร่าที่ไม่ด่างนะครับเป็นมอนสเตอร่าเขียวนะครับทุกคน มีประมาณ 5-6 ก้านนะครับทุกคนกระถางใหญ่เลย มีฟิโลมรกตหยกก้านแดงนะครับต้นนี้ต้นใหญ่มากๆเลยนะราคา 1,200 บาทนะครับแต่ดูเถานะทุกคน คือขึ้นเถาไปใหญ่เหมือนกันนะครับทุกคนแต่ผมรู้สึกว่าต้นนี้เหมือนพอมันตัวต้นใหญ่แล้วเหมือนก้านอาจจะไม่ค่อยออกแดงเท่าไหร่นะครับจะออกตรงยอดๆอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวมีแบบกระถางเล็กด้วยนะที่ต้นแบบแดงๆเลยครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันอีกทีนึง ข้างๆกันก็จะมีฟิโลพลูจีบนะครับราคา790 บาทอันนี้เราก็เคยพามาดูแล้วนะครับหลายครั้งนะครับกระถางนี้นะยังราคาเท่าเดิมเลยกระถางใหญ่มากๆเลยนะทุกคนน่าจะกระถาง15 นิ้วนะผมไม่แน่ใจนะแต่แบบโอ้โหกอใหญ่มากๆอ่ะกอใหญ่แบบใหญ่สุดๆแล้วมีให้เลือกหลายกระถางนะก็ สนใจก็ลองเข้ามาเลือกดูได้นะทุกคน นี่คือบรรยากาศในเวิ้งซุ้มนะครับซุ้มไม้ฟอกอากาศนะมีต้นแสงเงินแสงทองด้วยนะครับ170 บาทนะครับ สีสดดีนะดูดิ แล้วก็มีมอนสเตอร่าใจแอนนะครับกระถาง15 นิ้วนะครับราคา 1,600 บาทอันนี้คือก็เป็นต้นที่เราเคยมาดูหลายครั้งนะครับมีให้เลือกเยอะเลยนะทุกคนเพราะใบมันใหญ่มากๆเลยใครที่บอกว่าอยากซื้อเวลานะครับทุกคนนี่ครับ 1,600 บาทมีให้เลือกเยอะเลย ต้นใหญ่มากๆแล้วก็มีฟิโลสีทองนะครับคือสีเหลืองทองเลย8 นิ้วนะ100 เดียวนะครับทุกคนใบก็ประมาณสัก1ฝ่ามือเลยนะครับทุกคนดูดิ สีเหลืองทองสวยเลยนะ มีให้เลือกหลายกระถางด้วยนะทุกคนเขาจะวางตรงเป็นแบบเป็นชั้นๆนะครับอยู่ตรงชั้นวางก็หยิบง่าย มีสับปะรดสีก้านไม่ขีดนะครับ6นิ้วนะครับราคา1กระถาง6นิ้วนะราคา160บาทสับปะรดสีแบบนี้ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะทุกคนน้องมันเป็นแบบเหมือนเป็นกอไปอะแล้วก็ตรงดอกเขาสวยนะทุกคนออกสีแบบน้ำเงินม่วงๆอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ใบก็จะเป็นแบบเขียวๆเหลืองๆมีคล้าม้าลายด้วยนะราคา130บาทราคาแบบไม่แรงนะทุกคนนี่ครับสีเขียวสดเลย คล้าม้าลายก็สวยอีกแบบหนึ่งนะแล้วก็มีฟิโลเบอร์กินนะครับกระถาง6นิ้วราคา250บาทฟิโลเบอร์กินที่นี่จะมีหลายหลายขนาดครับเดี๋ยวข้างหน้าจะมีขนาดใหญ่ด้วยนะเดี๋ยวพาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ข้างหลังก็จะเป็นขนาดกระถาง6นิ้วนะครับ250บาทถุงทางเดินก็เดินสะดวกอย่างที่เราเคยพามานะทุกคนเดินง่ายเลยนะไม่ลื่นด้วย แล้วก็มีต้นไม้วางเรียงอยู่แบบหยิบง่ายนะครับฟิโลมรกตหยกอย่างที่บอกครับก้านแดงตัวนี้จะเป็นตัวเล็กหน่อย350บาทนะทุกคนนะฮะคราวนี้คือก้านแดงแป๊ดเลยนะแล้วก็รากก็เดินดีมากๆเลยมียอดมีอะไรด้วยสีแดงๆออกมานะครับ ดูดิมีหลายกระถางนะ มีออมชมพูด้วยนะครับราคา420บาทนะทุกคนกระถางนี้นี่คือเป็นพุ่มใหญ่นะ ออมชมพูนะครับ สวยอีกแบบนะครับดูดิกอแน่นนะกอแน่นเลยครับ มีจุด ให้บริการเจลแอลกอฮอล์ทุกจุดเลยนะใกล้ๆเยอะมากเลยเปเปอร์หยกนะครับ150บาทนะครับทุกคน ตัวนี้ผมไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเขามีให้เลือกหลายหลายหลายกระถางมากๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกวักใบโพนะครับ มีหลายขนาดเลยนะ ราคา250บาทเหมือนกันนะกวักใบโพแล้วก็มีเดหลีใบกล้วยนะครับกระถาง6นิ้วราคา250บาทนะครับทุกคน ใบคล้ายๆกล้วยเหมือนกันเนาะใบคล้ายใบตองเหมือนกันนะดูดิ เป็นทรงพุ่มใหญ่นะครับทุกคนเดหลีกล้วยนะครับ มีหน้าวัวใบนะครับ220บาทกระถางใหญ่มากๆเลยนะเทียบกับแขนผมอะดูดิ เป็นศอกเลยอะ คือใหญ่มากๆเลยนะครับทุกคน เนี่ยเขาเรามีดอกมีอะไรด้วยนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นต้นเดิมที่เคยยังอยู่นะครับ มีคล้านางพญาเสือโคร่งผมว่าลายมันคล้ายกับคล้ามาลายตะกี้เลยนะผมยังแยกไม่ค่อยออกเลยนะอันนี้กระถาง11นิ้วนะครับกระถางใหญ่250บาทนะครับทุกคน มีให้เลือกเต็มไปหมดเลยกวักมรกตขนาดใหญ่นะ300บาทนะคือใหญ่จริงๆทุกคนดูดิ ใหญ่มากๆแต่กวักมรกตส่วนใหญ่ก็คือขยายพันธุ์ไม่ยากแล้วนะครับเด็ดใบไปปักก็ ทำดีๆก็ขึ้นนะครับทุกคนขยายพันธุ์ไม่ยากเลยแต่ก็มีให้เลือกหลายขนาดนะทุกคนมาลองดูได้ ข้างในจะมี หางกระเบนครับอโลคาเซียหางกระเบน15นิ้วนะครับ 1,700 บาทดูดีดูก้านแบบโหเท่ากับ 2-3 นิ้วผมเลยอะ แล้วใบใหญ่มากๆดูหางกระเบนดู แหลมเปี้ยวเลยนะทุกคน นี่ครับมีให้เลือกหลายต้นเลย แล้วก็จะมีมุมที่แบบสามารถแบบคล้ายๆกับนั่งถ่ายรูปได้ด้วยนะทุกคนเนี่ยมีมุมถ่ายรูปได้ด้วยมีเก้าอี้ให้นั่งนะทุกคนผมว่าถ้าไม่ซื้อก็มานั่งชิลได้เลยอะที่เนี่ย นี่ครับฟิโลเบอร์กินข้างหน้าที่บอกไปนะราคา400บาทนะทุกคนคือก็จะเป็นกระถางใหญ่มาหน่อยแล้วลายเริ่มชัดแล้วนะดูดิเป็นพุ่มใหญ่เลย เบื้องข้างหน้าจะมีให้เลือกเยอะเลยนะมีพลูจีบนะครับกระถาง8นิ้วราคา390บาทนะทุกคน นี่ฮะ เรียงเป็นตับเลยนะทุกคนมีหลายกระถางโอ้กระถางก็พุ่มใหญ่อะอโลคาเซียม้าลายนะครับ11นิ้วนะครับแล้วก็ราคา 1,200 บาทนะครับนี่ครับอันนี้คือกระถางใหญ่นะ แล้วเขาก็จะมีกระถางเล็กด้วยกระถางเล็กอยู่ข้างๆกันนี่แหละครับ กระถางใหญ่ใบใหญ่มากๆกระถางเล็กราคา790บาทนะทุกคนเนี่ยประมาณนี้เลย ประมาณนี้ เนี่ยครับ เราเดินเดินไปก็จะได้ยินเสียงเพลงคอไปด้วยนะทุกคนก็ไม่ต้องใช้ดนตรีประกอบเลยนะดนตรีเขาเพราะดี เดลีจักรพรรดินะครับราคา140บาทนะพุ่มใหญ่จริงๆใหญ่แบบใหญ่มากๆเลยครับทุกคน เนาะดูดิ เนี่ยแล้ววางแบบวางในชั้นให้เลือกเลยคล้ามาลายอันนี้แคระนะครับราคา120บาทนะครับทุกคน แบบ ใบเล็กๆนะครับทุกคนเป็นใบเล็กๆใบแบบเป็นพุ่มๆมีคล้าริบบิ้นใบใหญ่ด้วยนะ8นิ้วนะครับราคา150บาทคล้าก็ราคาไม่แพงนะทุกคนราคา100กว่าบาทประมาณนี้นะดูดิ มีเต็มชั้นเลย ก็มาเดินเลือกดูได้สบายๆนะ โถงทางเดินก็ทางเดินแถวๆนี้ก็เดินสะดวกจริงๆทุกคนเพราะเขาวางไม่ได้วางกับพื้นเลยอ่ะเขาก็จะวางยกๆหน่อยอ่ะไม่ต้องก้มนะครับอย่างอินเดียดำนะครับราคา550บาทนะทุกคน ต้นนี้ผมว่าประมาณสักประมาณเกือบๆแบบนู่นอ่ะ เกือบๆเอวเลยเกือบๆเอวเกือบๆอกอะไรเงี้ย ใหญ่พอควรนะครับมีไซใบสักนี่คือต้นนี้คือใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆนะครับดูดิแบบโหผมชอบแสงแบบนี้นะแสงย้อนมานี่คือเป็นภาพที่สวยมากๆเลยอะ เดี๋ยวเราเดินจากซุ้มไม้ฟอกอากาศนะทุกคนแล้วเราไปที่ซุ้มไม้ดอกนะเป็น ซุ้มที่มีดอกไม้ที่เป็นดอกสีๆสวยๆนะก็จะวางบนชั้นตรงนี้เลยนะแล้วช่วงนี้เขาก็จะประดับไปด้วยต้นคริสต์มาสถ้าจะไม่ผิดน่าจะต้นละ160บาททุกคนน่าจะมีตอนท้ายที่เขาติดแปะราคาไว้ อันนี้จะเป็นเดหลีดอกขาวนะราคา180บาทนะ ดอกขาวสดเลยนะทุกคนดูดิ เดหลีดอกขาวนะครับมีเป็นดงเลยค่อนข้างสวยนะเวลาอยู่ด้วยกันเยอะๆนะ แต่ดอกนี้ผมจำไม่ได้นะครับผมแบบถ่ายแต่ตัวใบแต่ลืมถ่ายตัวชื่อของเขาอะไรเงี้ย สวยจริงๆนะครับ แต่ข้างล่างจะเป็นพิทูเนียนะครับราคา95บาทมีทั้งแบบพื้นขาวลายม่วงนะครับเนี่ยพื้นแบบพื้นม่วงลายขาวแล้วทุกคนนี่ครับราคาแค่95บาทมีหลายสีจริงๆมีม่วงมีแดงนะครับพื้นขาวลายแดงอะไรเงี้ยนะ แล้วก็พื้นแดงลายขาวอะไรเงี้ยโอ้มีสลับหลายอันมีเหลืองมีส้มนะครับมีม่วงมีแดงอะไรเงี้ยครับ นี่ครับเป็นดงเลยนะผมว่าสีสดสดจริงๆสดมากๆยิ่งมาเดินช่วงประมาณบ่ายสามนะแสงแบบกำลังสวยแล้วก็ไม่ร้อนเกิน นี่คือต้นผีเสื้อคาร์เนชั่นนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะแต่ว่าเป็นต้นที่สวยนะดอกเขา ออกละเอียดอะดูดิแล้วมีหลายหลายสีอันนี้คือ shocking pink จริงๆราคา180 บาทนะทุกคนผีเสื้อคาร์เนชั่นนะครับสีชมพูสีม่วงอ่อนอะไรเงี้ยนะ มีหน้าวัวดอกแดงนะครับราคา350 บาทแต่แบบดอกตรงนี้ก็คือออกเป็นแนวส้มๆนะทุกคนส้มๆผสมโอรสอะไรเงี้ยแล้วก็ขอบๆเขียวๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่มีให้เลือกเยอะหลายกระถางเลยฮะแดงๆก็อาจจะมีบ้างนะทุกคนแต่ส่วนใหญ่เป็นส้มนะครับเป็นสีออกส้มๆหน่อย มีต้นกระดุมม่วงนะครับราคา450 บาทม่วงแบบม่วงสวยเลยนะม่วงแบบม่วงอ่อนๆพาสเทลเลยนะเป็นพุ่มใหญ่มากๆเลยทุกคนแบบใหญ่จริงๆนะพุ่มนี้พุ่มใหญ่จริงๆแล้วดูดิเวลาดูใกล้ๆผมว่ามาถ่ายรูปสวยมากเลยนะ นี่ครับนี่คืออยู่ในซุ้มดอกไม้อยู่นะทุกคนซุ้มดอกไม้ก็มีหลายกระบะมากๆเลยอ่ะอันนี้เป็นชบาคละสีนะมีทุกคลิปของเราที่มาปองโยเลยนะชบาคละสีนะครับราคา170 บาทเพราะชบาค่อนข้างแบบสีสดอะดูดิ แดงคือแดงแป๊ดเลยอะเกสรก็คือแบบแดงแป๊ดเลยอะทุกคน ต้นหนึ่งก็มีหลายดอกนะอันนี้มีสีแดงแล้วก็มีสีส้มด้วยนะสีส้มก็สวยนะทุกคนดูดิ เนาะ เดินไปก็มีเพลงคลอด้วยนะวันนี้เขามีงานทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูตอนท้ายคลิปนะอย่าลืมตามนะกล้วยไม้นะครับหวานกล้วยไม้หวานแคระนะครับสีชมพูอันนี้คือ85 บาทเองนะ กระถางเนี้ยแต่ผมไม่แน่ใจกระถางใหญ่ผมลืมถ่ายราคามาที่อยู่ข้างๆกันนะเนี่ยเป็นพวกกระถางใหญ่ดอกสีขาวนะแล้วก็ดอกสีม่วงสีแบบชมพูแดงๆเหลืองๆอะไรเงี้ยผมไม่แน่ใจว่าน่าจะประมาณ130 180เลยประมาณเนี้ย ถ้าจำไม่ผิดนะแต่ว่าลืมถ่ายราคามาให้ดูนะครับเห็นแต่แบบตัวแคระแล้วสวยมากๆเลยอะ แต่ต่อให้100 กว่าบาทผมว่าก็ไม่แพงนะกล้วยไม้นะดูดิ ผมว่าเขาเลี้ยงสวยเลย นี่คือด้านหน้าของซุ้มไม้ดอกนะทุกคนจะเป็นอย่างนี้เลยก็มีเรือข้างหน้าด้วยนี่ฮะเดินสะดวกสบายแบบมีแบบร่มเงานะไม่ร้อนเลยทุกคน จากไม้ดอกซุ้มไม้ดอกเราจะเดินไปที่ซุ้มเฟิร์นนะทุกคน ซุ้มเฟิร์นก็อยู่ซ้ายมือนะครับไม่ไกลเลยข้างหน้าเราก็จะเห็นว่ามีต้นบอนกระดาษอยู่นะบอนกระดาษเขียว <laughs> ต้นนี้ก็ยังอยู่ตั้งแต่คลิปก่อนเลยนะสูง 1.5 เมตรแต่จริงๆสูงเป็น2 เมตรด้วยแหละ แล้วก็ราคา 1,100 บาทนะทุกคนมีประมาณ4ก้านนะใบใหญ่จริงใบใหญ่จริงๆนะทุกคนดูดิ ใหญ่มากๆส่วนใครที่อยากได้แบบใหญ่ๆนะตรงนี้ก็อาจจะเหมาะนะทุกคน ทางเข้าตรงขวามือก็จะมีเฟิร์นฮาวายนะส่วนใหญ่เฟิร์นที่นี่จะขาย30 บาทนะทุกคนปุ่มประมาณนี้ครับประมาณกลางๆใหญ่ๆเลยอะ30 บาทเอง ดูดิแน่นแบบขึ้นจนแน่นกระถางเลยนะครับทุกคน เราเดินเข้าไปข้างในดีกว่านะ ตรงนี้ก็คือจะมีเฟิร์นแบบหลากหลายแบบหลากหลายชนิดเลยนะครับทุกคน ส่วนใหญ่เฟิร์นที่เป็นกระถางแบบกลางๆอ่ะจะราคา 30 บาท อย่างเช่นเฟิร์นใบมะขามต้นเนี้ย อันนี้ก็ราคา 30 บาทนะครับทุกคน ดูด้วยแบบก้านแบบยาวมากๆเลยอ่ะ ซื้อไปผมก็คุ้มเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่ามีที่หน่อยนะครับ เป็นบ้านก็น่าจะเหมาะนะครับ เป็นคอนโดอันนี้ก็อาจจะใหญ่ไป แต่แล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนชอบใหญ่ก็อาจจะเหมาะนะครับ 30 บาทนะครับ เราเดินวนเข้าไปข้างในจะเห็นว่าเป็นกระบะเฟิร์นมีนกด้วยนะ มีนกบินเข้ามาข้างในด้วยอ่ะ แล้วเฟิร์นแบบ อันนี้คือเฟิร์นข้าหลวงนะ คือแบบใหญ่เลย ทรงใหญ่เลย ต้นที่เราเคยมาถ่ายทุกคลิปก็คือต้นนี้เลยนะทุกคน ราคา 4,500 บาท ใบใหญ่จริงนะครับ เหมือนกับอยู่ในป่าดงดิบเลย <laughs> เดินเข้ามานี่คือแบบโอ้โห แทบจะบังทางเดินได้เลยอ่ะ เพราะว่าใบใหญ่มากๆนะครับ เฟิร์นมีหลายตัวเลยนะทุกคน เฟิร์นมีหลายตัวเลยนะครับ เฟิร์นเกล็ดหอยนะครับ กระถาง 8 นิ้วราคา 70 บาทนะครับทุกคน ใบมันจะคล้ายๆกับแบบเป็นแบบเม็ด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 นะครับ เหมือนเกล็ดปลามากกว่าผมว่านะ เหมือนเกล็ดปลานะแบบเป็นทรงพุ่มๆช่อๆก้านๆด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยครับ 70 บาทนะครับ เนี่ยครับยังมีแบบลูกค้ามาเดินอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ ปริกน้ำค้างนะครับ ราคา 120 บาท ตัวนี้ถ้าเกิดพรมน้ำเข้าไปจะเหมือนกับมีน้ำค้างเกาะเลยอะสวยมากๆ ผมก็เห็นตอนที่บอกว่าเขามาพรมไว้อะสวยเลยอะ นี่ครับ ส่วนซุ้มเฟิร์นก็ประมาณนี้นะครับ ผวนคำทำไมไม่แน่ใจนะครับ เราเดินตรงไปที่ซุ้มกระบองเพชรเลยนะครับ ซุ้มกระบองเพชรก็มีลูกค้ามา ผมว่าส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นคนที่มาเดินเที่ยวงานอยู่แล้วนะ วันนี้เขามีงานอยู่นะครับทุกคน แล้วก็มาเดินซื้อก็มีนะครับ มีแมมนะครับ หัวยุงราคา 190 บาทนะครับ สวยดีเหมือนกันนะ แมมหัวยุงนี่นะ มันยุ่งๆดีนะครับทุกคน กระถางเล็กๆนะครับ แล้วก็โอบันเทียนะครับ เสมานะครับ หรือมิกกี้เมาส์นะ ราคา 280 บาทนะครับทุกคน ทรงใหญ่นะครับ เลี้ยงง่ายนะ ผมว่าด้านนี้น่าจะเลี้ยงง่าย มีแมมนิ้วนาคด้วยนะ อันนี้คือแบบเป็นแบบ signature ที่นี่เลยมาทีไรก็เจอนะครับ เป็นแบบกอนะ ราคา 290 บาท ดูดิ สวยนะ แบบสะท้อนแสงก็สวยนะ เนี่ยมีลูกค้ามาเดินอยู่เรื่อยๆ แต่เดินห่างๆกันได้ไม่ต้องกลัวครับ แอสโตมาริโอ ผมไม่แน่ใจเรียกชื่อถูกป่ะนะ เป็นกอนะ ราคา 890 บาทนะครับ ผมไม่ค่อยคุ้นกับกระบองเพชรหรือแคคตัสทรงนี้เท่าไหร่นะครับ เรียกผิดเรียกถูกคอมเมนต์บอกกันได้นะครับทุกคน แต่มันเป็นทรงที่แปลกตาสวยดีอะ แล้วก็ยูโฟเบีย อันนี้เราเห็นกันบ่อยนะ ราคา 50 บาท ตั้งโต๊ะสวยเลยนะ เลี้ยงง่ายด้วยนะ ผมว่าไม่ต้องแบบคอยรดน้ำเท่าไหร่ เล็กๆจุ๋มจิ๋มนะครับ ฮาวเทียนะครับ ไก่ต๊อก กระถาง 4 นิ้วนะ ราคา 150 บาท ลายๆนะครับ ทรงคล้ายๆกับไก่ต๊อกด้วยจริงๆนะ ทรงสีคล้ายๆกับไก่ต๊อกไก่เล็กๆอ่ะ แล้วก็มีโซนให้ถ่ายรูปด้วยข้างถังทองนะ ดูดิ มีเก้าอี้พร้อมนะ มาถ่ายรูปชิลๆสวยนะครับทุกคน แต่กี้กับพี่ๆเขาก็มาถ่ายรูปไปละ เราเดินออกจากซุ้มแคคตัสนะครับ ออกมาข้างนอกนะครับ ก็อากาศก็แบบสบายๆนะทุกคน ไม่ร้อนเท่าไหร่นะ โซนนี้จะเป็นโซนลิ้นมังกรนะครับ ข้างๆแคคตัสนะ มีลิ้นมังกรเงินนะครับ 11 นิ้วนะครับ กระถาง 11 นิ้วราคา 150 บาท ยาวจริงๆครับ ยาวมากๆเลยนะ แล้วก็มีลิ้นมังกรหลายๆตัวให้เลือกเลยนะทุกคน อันนี้จะเป็นลิ้นมังกรเฮอริเคนกระถาง 8 นิ้วนะครับ ราคา 350 บาท เหลืองๆเขียวๆนะครับทุกคน เหลืองๆเขียวๆ มีให้เลือกเยอะจริงๆ แต่บางต้นอาจจะไม่แปะป้ายผมก็เลยอาจจะไม่ได้ดูให้นะ นี่ครับน้องๆหนูๆก็มาเดินตรงนี้ก็เดินแบบชิวๆได้เลยอะเดินเล่นสบายถ่ายรูปได้เลยนะ ต้นนี้คือม่วงมงคลนะครับทุกคน ราคา 150 บาทอะสวยนะ เนี่ยดูดิโอ้โหแบบแสงประมาณ3โมงกว่า4โมงนี่คือแบบแสงแบบสวยจริงๆเลยทุกคน สะท้อนกับดอกไม้ก็คือแบบสวยมากๆ มีทองอุไรแคระนะครับ ต้นบางต้นก็ชื่อไทยๆผมก็อาจจะเรียกแบบว่าไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะ ดอกส้มแดงนะครับ 180 บาท แต่สีคือแบบได้ใจมากๆ สีสดจริงนะครับ ดูดิ สีสดมากๆเลยนะ ใครบอกว่าแบบไปจัดสวนที่บ้านนะวะ ผมว่าสีสวยนะ อันเนี้ยเป็นพุ่มสวยเลยอะ ต้นหูปลาช่อนนะครับ กระถาง 11 นิ้ว ราคา 220 บาท ใบมันจะออกสีแดงๆแบบแดงๆอ่อนๆ เจือๆส้มๆนะทุกคน เหมือนอารมณ์คริสต์มาสดีนะ <laughs> เหมือนใบไม้เปลี่ยนสีดีทุกคน นี่คือเวิ้งที่อยู่ตรงโซนกลางๆนะครับ โซนกลางๆแล้ว ก็ใกล้ๆแบบโซนไม้ดอกด้วยนะครับ ก็จะมีดอกบานชื่นนะครับ อยู่ข้างนอกเลยนะ ขนาด 6 นิ้วนะครับ ราคา 180 บาท สีชมพูนะครับ นี่คือ shocking มากๆเลย shocking pink มากๆเลย แล้วก็มีสีส้มนะครับ ส้มก็คือแบบ ส้มอีก ส้มได้อีกนะ โอ้โห มีหลายกระถางให้เลือกนะครับ มีดอกดาวเรืองด้วยนะ นี่คือก็เหลืองอีกเหมือนกัน เหลืองมากๆ คือดอกผมว่าดอกเขาตูมดีนะ กระถาง 6 นิ้วราคา 55 บาทเองนะทุกคน ดูดิ กระทบแสงแบบสวยมากๆเลยอะ แสงสวยนะช่วงตอนเย็นนะ ผมว่าถ่ายอะไรก็ดูสวยไปหมด ต้นเล็กต้นใหญ่มีให้เลือกนะครับทุกคน เนี่ย เราเดินตรงทางเดินนะครับ สะดวกสะดวกได้เลย แล้วก็นี่ฮะ มีลูกค้ามาเรื่อยๆเลยนะทุกคนร้านนี้ เป็นซุ้มไม้หลากประเภทนะครับ ซุ้มนี้ก็จะมีหลายอย่าง บอนสีก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะ มีบอนสีไม้ด่างอะไรประมาณนี้ อันนี้จะเป็นเศรษฐีเงินหนานะครับ โซนเศรษฐีมาแล้วนะ 11 นิ้วราคา 550 บาท โซนนี้จะมีแบบเศรษฐีหลายตัวเลย มีเศรษฐีเงินหนานะครับ อันนี้คือใบหนาๆนะ 550 บาท กอใหญ่มากๆ แล้วก็จะมีบอนนะครับ มีบอนสีเวิงนี้นะครับ บอนสีสตรอเบอรี่สตาร์นี่น่าจะเป็นของจีนนะทุกคน ราคา 450 บาท ส่วนใหญ่บอนสีที่เนี่ยราคา standard เลยอะ350 บาท หรือ 450 บาท ประมาณนี้ครับ อันนี้จะเป็นบอนสีลายเสือพรานนะครับ กระถาง 6 นิ้วนะ ใบใหญ่นะทุกคน ราคา 450 บาทเหมือนกัน มีประมาณ 4 ก้านนะครับ ใบใหญ่อยู่นะครับ ใบใหญ่เลย แล้วก็มีบอนสีช้างเผือกใบบัวนะ ราคา 350 บาท โอ้โห ผมชอบต้นนี้นะ คือเขียวแล้วเสร็จปุ๊บกระดูกกับสะดือคือสีแบบออกไม่ใช่แดงอะแต่เป็นชมพู shocking อะคือโอ้โห สีสดนะครับ ใบนี้สีสดจริงๆ 350 บาทนะครับ บอนสีฮกหลงราคา 450 บาท ผมไม่แน่ใจ น่าจะใช่ฮกหลงขาวหรือเปล่านะ ใครมีความรู้แนะนำผมได้นะ ปกติผมเห็นแต่ฮกหลงสีออกแดงๆเขียวๆอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นฮกหลงขาวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ราคา450 บาทนะทุกคน นี่ครับแล้วก็เดินอยู่ในซุ้มนี้นะครับมีต้นคริสต์มาสอยู่ทุกซุ้มเลยประดับด้วยนะครับขายด้วยนะครับนี่ครับโซนนี้จะเป็นโซนเศรษฐีโซนแบบว่านแสงอาทิตย์นะครับอันนี้เป็นว่านแสงอาทิตย์ ก้านมันจะเป็นจุดๆหน่อยนะผมไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะกระถาง8นิ้วราคา150บาทนะครับทุกคนทรงสวยนะสีมันสวยอยู่นะครับทุกคน เนาะดูดิพออยู่เยอะๆมันดูแบบเป็นดงสวยเลยอะแล้วก็มีเนี่ยมาอีกแล้วมหาเศรษฐีครับ มหาเศรษฐี120บาทนะครับเป็นแบบลายแบบว่าด่างแบบเขียวอ่อนหน่อยนะครับเขียวผสมเขียวอ่อนหน่อย สวยอีกแบบนะทุกคนเนี่ยสวยอีกแบบหนึ่งแล้วก็มีเงินอีกมีเศรษฐีก็ต้องมีเงินด้วยนะทุกคนมีเงินเต็มบ้านเลยอะลายคล้ายกันกับมหาเศรษฐีเลยคิดเลยนะ120บาทเท่ากันลายคล้ายกันเลยอะแต่ทรงมันเป็นทรงที่เหมือนจะปุ้มๆใหญ่กว่านะแล้วก็สีออกอ่อนๆกว่าต้องแสงอาทิตย์นี่คือแบบ สวยนะสวยจริง อยู่ในเชลฟ์อยู่ในชั้นนะครับก็มีนะก้ามปูสายรุ้งราคา55บาทครับทุกคน ก้ามปูสายรุ้งนะครับสีออกม่วงๆหน่อยนะทุกคนสีออกม่วงๆนิดนึง มีให้เลือกทั้งชั้นเลยทุกคน55บาท มีให้เลือกทั้งชั้นจริงๆดูดิเต็มนะครับก็มาเดินดูได้นะมีออมเพชรนะครับราคา390บาทผมว่าต้นนี้สวยนะลายมันสวยเดียวออมเพชรอะ สีเขียวแล้วก็แบบเส้นแกนกลางคือสีขาวเลยอะมันทรงแบบทรงดูดีอะแล้วพุ่มใหญ่มากจริงๆพุ่มเนี้ยพุ่มใหญ่มากจริงๆนะครับ ใหญ่สุดๆมีบอนอยู่ด้วยนะอย่างที่บอกตรงนี้จะมีบอนเยอะนะครับซุ้มนี้บอนสีนิวเวฟ450บาทนะครับมีอยู่3ก้าน3ใบนะครับทุกคนสีแบบสดเลยนะแล้วกระดูกสีเหลืองครับ แล้วก็มีบอนสีวัวแดงนะครับราคา6นิ้วเอ้ยไม่ใช่ดีราคา450บาทนะครับขนาด6นิ้วนะครับต้นนี้นี่คือโอ้โหรู้สึกว่าใบนี้แย่งกันขึ้นแบบแย่งกันขึ้นแบบจริงๆ โอ้โหทั้งใบทั้งหน่อคือแย่งกันขึ้นเยอะมากนะแน่นจริงๆนี่คือเราอยู่ในซุ้มของไม้หลากประเภทก็จะมีไม้หลายๆแบบนะทุกคนขวามือก็จะเป็นน่าจะเป็นพืชผักสวนครัวแล้วนะมีปูเล่เขียวนะกระถาง11นิ้วราคา65บาทเองนะทุกคนถ้าจะไม่ผิดต้นนี้คือเขาก็กินใบนะคือทยอยเด็ดใบข้างล่างกินเรื่อยๆแล้วมันอยู่ได้นานนะต้นนี้คือทนแดดทนฝนทนอะไรอย่างเงี้ย นะครับไม่ต้องดูแลอะไรเยอะนะแล้วก็กินใบได้นะ นี่ครับเดินอยู่ในซุ้มไม้หลากประเภทนะครับมีไม้หลากหลายแบบจริงๆข้างนอกข้างๆก็จะมีแบบลูกค้าเดินอยู่แบบเดินชมสวนก็มีนะครับนี่ฮะเฟื่องฟ้าคลาสสีเฟื่องฟ้าเขาสวยนะทุกคนสีขาวชมพูอ่อนอย่างเงี้ยมันเจือกันเหมือนซากุระเลยนะ200บาทนะครับต้นเนี้ยต้นใหญ่นะ ต้นใหญ่เลยอะแล้วก็มีให้เลือกหลายสีนะสีออกม่วงๆก็มีนะครับแดงๆก็มีนะ มีพากากรองด้วยนะครับอีกแล้วนะชื่อไทยๆนะผมจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่150บาทสีส้มเหลืองนะทุกคนดอกจะดอกเล็กๆนะแต่ว่าต้นนี้ก็คือจะมีดอกไม่เยอะเท่าไหร่นะทุกคนดอกอยู่ปลายๆอยู่ตรงยอดๆอะไรเงี้ยน่าจะทยอยออกนะ เดินออกมาจากซุ้มไม้หลากสีนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นซุ้มของเคาน์เตอร์ที่จะไปชำระเงินนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีเครื่องดื่มขายด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้เองคริสต์มาสแดงนะครับ 11 นิ้วนะครับ 160 บาท ลุงเขาบอกว่า 160 บาทเท่ากัน มีกระถางหรือไม่มีกระถางเท่ากันนะครับ เราเดินวนมาอีกนิดนึงมาที่ซุ้มวัสดุปลูกแล้วก็กระถางนะทุกคน ก็จะมีหลายอันนะ ก็จะมีขุยมะพร้าวผสมใยมะพร้าวนะ 39 บาทนะครับ ที่นี่ก็อาจจะเป็นสูตรที่เขาผสมแล้วนะครับทุกคน แต่หลายที่ก็เลือกดูได้เลยที่ไหนถูกก็ซื้อตรงนั้นเลยนะ มี popper ด้วยนะ เม็ดดินเผาใหญ่นะครับ 79 บาทนี่ครับ 79 บาท ก็อันนี้ก็คือใช้ง่ายนะครับ มีขวดให้ด้วย กระถางต้นไม้หลายอันเลยนะครับ บางอันไม่เขียนราคาผมก็ ให้ดูคร่าวๆไปเลยนะ แต่อย่างกระถางหน้าคนนะครับ 8 นิ้วเนี่ยบอกอันนี้สวย ราคา 390 บาททุกคน เนาะ สวยดีนะทุกคน ดูแบบตั้งในสวนนะแบบดูเป็น art ดีอะแบบศิลปะหน่อยนะทุกคน เป็นงานแบบ art piece อะไรเงี้ยนะ เจาะรูเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กระถางขนาด 4 นิ้วนะครับ ทรงกระบอกนะ ราคา 135 บาท ผมว่านี่น่าจะเป็นเซรามิกนะทุกคน มีถาดรองให้ด้วยนะครับ เข้าชุดกันเลยอ่ะ นี่เข้าชุดกันดี กระถางขนาด 7.5 นิ้วนะครับ 690 บาทพร้อมถาดนะทุกคนนะครับ ทรงกระบอก อันนี้สีออกม่วงๆชมพูนะทุกคน แล้วก็มีขนาดแบบเป็นคล้ายๆกับโถเป็นแบนด้วย มีให้เลือกหลายแบบหลายขนาดเลยนะ ในซุ้มกระถางตรงเนี้ยครับ นี่ครับ มีแบบ <laughs> คล้ายๆกับโถจีนก็มี แล้วก็เป็นกระถางแบบกับ ตุ๊กตุ่นตกแต่งสวน แต่นี่คือกระถางห่านฟ้านะ 700 บาทนะครับ ห่านฟ้าไม่แน่ใจกินยุงหรือเปล่านะทุกคนตัวนี้ แต่สวยจริงๆ <laughs> สวยจริงๆนะครับ เนี่ยสวยสวยมากๆเลยนะ ตั้งคู่กันเนาะสวยเลยเนาะ ตกแต่งได้ด้วย ใส่ต้นไม้ได้ด้วยนะครับทุกคน เนี่ยครับ มีกระถางเยอะจริงๆนะครับ แล้ววนออกมานะทุกคนเนี่ยก็จะมีซุ้มเฟิร์น ซุ้มสนอะไรอย่างเงี้ย อยู่ตรงๆข้างๆกันนะ เดินสบายชิวๆนะทุกคนดูดิ เดินสบายชิวๆ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นดอกไม้อีกแล้ว โอ้แสงสวยมากๆเลยตรงนี้ เป็นดอกไม้ดอกดอนย่าควีนสิริกิติ์นะครับ กระถาง 11 นิ้ว ราคา 250 บาทนะทุกคน สีชมพู ทุกครั้งเรามาเราก็จะเจอต้นนี้ดอกนี้นะ สวยๆอะ สีออกชมพูอ่อนๆนะครับ อ่อนๆ แต่ว่าก็สวยแบบสวยแบบสดๆเลยนะทุกคน เป็นพุ่ม มีต้นโกศลด้วยช้างกินเลี้ยง ผมชอบชื่อมันอะ 11 นิ้ว ราคา 250 บาท ช้างกินเลี้ยงทุกคน ไม่แน่ใจมันเหมือนช้างตรง อาจจะเป็นเหมือนงวงช้างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ สีออกเข้มๆหน่อยอะเป็นโกศลที่แบบสวยอีกแบบหนึ่ง ปกติโกศลจะสีเหลืองๆนะ จะเห็นว่าแม้ว่าจะเย็นแล้วก็จะยังมีคนอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวข้างหน้าจะมีงานนะ เดี๋ยวผมพาไปดู ตรงนี้คือโซนด้านหน้านะ เขาประดับต้น คริสต์มาสไปด้วยนะครับต้นคริสต์มาสไปด้วยนะครับแล้วถัดจากต้นคริสต์มาสก็จะเป็น Workshop and Play Space นะครับที่เด็กจะมีกิจกรรมให้เด็กๆน้องๆกับพ่อแม่ผู้ปกครองนะพามามีน้องหมามาได้ด้วยนะครับเนี่ยเวลา Workshop มีทั้ง Upcycle Art นะครับ Chemistry นะครับมี Around the Farm มีหลายๆแบบนะครับมาติดต่อได้เลยนะที่นี่ก็จะมีกิจกรรมอยู่เรื่อยๆเลยอันนี้น้องก็ทำกิจกรรมอยู่นะทุกคน นะครับพ่อแม่ผู้ปกครองก็พามาได้นะ มาชิลๆตอนเย็นๆนะครับมีที่จอดรถด้วยนะมีที่จอดรถด้วยนะครับน้องก็เล่นสบายเลยนะครับ อยู่ในซุ้มตรงนี้เลย Workshop and Play Space นะครับอยู่ติดๆกับปองโยนะครับ ตลาดต้นไม้เพราะว่าวันนี้เขามีงาน Winter Garden นะครับของแสนสิริ Backyard นะก็โซนซุ้มนี้จะคือเป็นโซนขายอาหารมีทั้งสเต็กมีทั้งแบบว่าอาหารหลายๆแบบนะครับเดินถือนั่งทานได้ง่ายๆเลยนะครับดูดิซุ้มเหมือนเทศกาลเลยเนาะ นี่ครับก็จะมีขายอาหารหลายๆแบบเลยก็ผมว่าน่าสนใจนะน่าสนใจ อย่างปกติเขาจะมีงาน winter อยู่นะแต่ว่าปีนี้เขาอาจจะจัดลำบากนะเขาก็เลยมาจัดเป็น Winter Garden ผมเดาอย่างนั้นนะครับ เราเดินมาอีกนิดนึงนะครับก็เขาก็จะร่วมงานกับ Häagen-Dazs ด้วยนะเป็นไอติมของเยอรมันนะทุกคนให้ทำกิจกรรมมีป๊อปคอร์นอะไรเงี้ยแล้วตรงนี้คือเป็นทุ่งที่ผมเคยบอกว่าจะพามาไม่ได้พามาสักทีเป็นทุ่งดอกไม้คือมาถ่ายรูปแบบโอ้โห ไม่เสียตังค์เลยทุกคนสวยมากๆนะทุกคนเนี่ยมาถ่ายรูปเล่นๆต่อให้ไม่มีงานนะผมว่าที่เนี่ยก็เป็นที่เป็นจุดแลนด์มาร์คถ่ายรูปที่สวยได้ดีแต่ตัวนี้เขาจัดบ้านแกะและบ้านน้องแพะด้วยนะทุกคนอยู่ในเวิร์กนี้เลยก็สามารถมาให้อาหารน้องแกะน้องแพะได้นะทุกคนดูดิ เนี่ยให้ไปแล้วก็แบบถ่ายรูปไปด้วยพาลูกๆหลานๆนะมาเดินเล่นนะก็จะ แนะนำรู้จักสัตว์ไปด้วยอะไรเงี้ยผมว่าเนี่ยบรรยากาศดีอะแล้วมันโล่งมากๆเลยอะเป็นพื้นที่ที่โล่งมากๆจริงๆแบบเหมือนกับอยู่รีสอร์ทเหมือนอารมณ์แบบอยู่ต่างจังหวัดอะแต่เป็นพื้นที่ที่อยู่ตรงอ่อนนุชทุกคน ห่างจากรถไฟฟ้านิดเดียวเองอะคือไม่ไกลเลยนะนี่ครับหลังจากบ้านแกะและแพะเสร็จปุ๊บเราก็จะผ่านสวนผักออร์แกนิกซึ่งก็จะมีหลายอันเลยนะมีทั้งแบบมะเขือเทศอะไรเงี้ยเราสามารถมาซื้อได้นะทุกคนเขาก็จะให้ตะกร้ามาแล้วก็มาติดต่อได้เลยอะซื้อผักออร์แกนิกนะทุกคนไม่ใส่สารเคมี ข้างหน้าก็จะเป็นบ่อปลาแล้วก็จะเป็นทุ่งนะจริงๆตรงนี้มันก็จะเป็นแบบหญ้าอะไรสักอย่างนะแต่ว่าเขาก็จะมีสะพานให้เดินข้ามอยู่แต่ตรงนี้คือมันแห้งไปแล้วนะทุกคน แต่ว่าจะมีจุดจำหน่ายอาหารปลาแล้วก็เป็ดอยู่ตรงนี้ก็มาซื้อได้นะทุกคนเพื่อให้อาหารปลา กับอาหารเป็ดอาหารนกเลยนะครับทุกคนเนี่ยพักผ่อนหย่อนใจเดินเล่นได้เลยก็ไม่เสียตังค์นะครับตรงนี้ไม่เสียตังค์เลย นี่ครับเด็กๆเยอะเลยน้องๆหนูๆเยอะเลยนะครับทุกคนที่มาเดินแบบตอนเย็นๆกันเงี้ยอากาศก็ไม่ร้อนดูปลาทุกคนเนี่ยน้องให้อาหารปลา ผมไม่แน่ใจปลาอะไรนะปลาคาร์ฟหรือปลาอะไรนะดูดิ สวยเลยนะทุกคนดูดิคือมานั่งพักผ่อนหย่อนใจเย็นๆนะแล้วก็ทางตรงนี้เขาก็วิ่งได้ด้วยนะตอนเย็นๆนะฮะจะเป็นซุ้มกล้วยนะทุกคนเดินหรือวิ่งตรงนี้ได้เลยมีที่จอดรถด้วยนะทุกคน แล้วก็มีเล้าไก่ตรงนี้นะครับมีเล้าไก่สามารถมาให้อาหารไก่มาเข้าไปเล่นกับไก่ข้างในนะครับแล้วก็จะมีเรทราคาบอกไว้อยู่ เก็บไข่ไก่ซึ่งไข่ของที่เนี่ยคือเป็นออร์แกนิกทั้งหมดนะทุกคนก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบเป็นเน้นสุขภาพอะนะครับนี่ครับน้องๆเข้าไปเล่นกับไก่ข้างในอย่างเงี้ยได้สบายเลยนะทุกคน นี่ครับเป็นเวิร์กนี้นี่เองนะครับเขาก็จะมีราคามีอาหารมีเครื่องดื่มให้นะตรงเนี้ย นี่ครับมีหลายๆ rate ราคาเราก็เลือกได้เลยว่าเราจะให้อาหารไก่เราจะเก็บไข่ไหมหรือว่าจะไปหาไข่ตรงไหนอะไรเงี้ยดูดิคือใกล้ชิดมากเลยนะแล้วมันดูมันไม่สกปรกนะทุกคนไม่ได้มีขี้ไก่อะไรแบบว่าเยอะแบบว่าเดินลำบากนะ เนี่ยสวยจริงๆ ตรงนี้คือบริเวณแสนสิริ Backyard ทั้งหมดซึ่งเป็นเวิ้งใหญ่มากๆนะซึ่งปองโยก็จะอยู่ในนี้ด้วยตลาดต้นไม้ปองโยก็อยู่นี้ด้วยแล้วโซนนี้ข้างหน้านะครับทุกคนเขาก็จะมีนักดนตรีมาดนตรีสดเลยนะก็มาเล่นดนตรีตรงนี้นะครับ นี่ครับมีที่นั่งนะครับมีโต๊ะมีเก้าอี้มีเต็นท์นะครับสวยมากๆเลยนะครับทุกคนบรรยากาศดีมากๆขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาถึงตรงนี้นะน่าจะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินพอสมควรนะครับฝากกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับถ้าเกิดท่านใดที่ยังไม่ได้กดนะแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยไปด้วยกันครับเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
It's not a